เลขไมล์แค่ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมกับ XPANDER Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท warranty ศูนย์อีก ห้า ปีหรือแสนกิโลเมตรนะครับผมพร้อมแล้วมาชมตัวรถกันเลยครับ มาดูที่ตัวรถกันเลยครับผมคันนี้เป็น XPANDER Cross นะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมวิ่งแค่ สองพัน กิโลเมตรนะครับผมหน้าตาเขาก็จะหล่อจากปี ยี่สิบสอง ขึ้นมาอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight นะครับผมไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับแล้วมาที่ตัวล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ขอบ สิบเจ็ด นะครับผมระบบ ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับผมมาดูด้านหลังกันบ้างทีนี้ ตรงนี้นะครับผม โลโก้นะครับ XPANDER Cross นะครับผมไฟท้ายนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับแล้วก็ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมโลโก้ Mitsubishi ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะตัดกับสีตัวรถหน่อยนึงนะครับเป็นสีเป็นสีเงินนะครับผมหรือสี silver นะครับผมมาดูในส่วนของภายในกันบ้างตัวนี้บอกเลยจะเยอะหน่อยนะครับผมเบาะนะครับผมจะเป็นสีสีกรมนะครับผมภายในช่วงคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม cruise control นะครับผม multifunction นะครับผมหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผม รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมมีบลูทูธนะครับผม แล้วก็หน้าจอนะครับเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมเลขไมล์อย่างที่บอกนะครับ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีระบบช่วยเบรกเป็นเบรกโฮนะครับผมเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับผมห้องโดยสารก็ดูกว้างนะครับผมนั่งสบายนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะที่สำคัญก็คือตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับมองจากข้างนอกเนี่ยมันจะดูแคบหน่อยนะครับแต่พอเข้ามานั่งจริงแล้วคือแบบเฮ้ยมันกว้างมากนะครับนั่งสบายหย่อนขาได้สบายเลยนะครับข้างหลังก็มีแอร์นะครับผมมีช่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมมี รูเสียบแบบ Type C ด้วยนะครับผมชาร์จรวดเร็วนะครับ ข้างหลังก็เป็นที่นั่งเล็กๆได้นะครับสำหรับลูกสำหรับเด็กนะครับผมก็นั่งสบายนะครับผมบอกเลยว่า เหมาะมากนะครับผมรถครอบครัวนะครับผมไป มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะถ้าใหม่กว่านี้ต้องอยู่ที่ศูนย์แล้วแหละนะครับผมเพราะเนี่ยดูสิ mark สี mark จุดต่างๆนะครับผมคือรถคันนี้เพิ่งวิ่งแค่ สองพัน กิโลเมตรนะครับเออบอกเลยว่าใหม่สุด ที่สุดแล้วในท้องตลาดตอนนี้นะครับผมนะ มันไม่รู้จะพูดอะไรเลยมันเดิมหมดเลยอะ ห้องเครื่องอย่างนี้เลยสวยมากเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวรถของเรานะครับผมบอกอีกทีนึงนะครับผมคันนี้คือ XPANDER Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ วิ่งแค่ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือแสนกิโลเมตรนะครับแล้วก็ใช้เงินรถแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับฟรีค่าบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับผมคันนี้ราคาแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนตลอดสัญญาแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองครับ unicorn two car ขายรถดีการันตีคุณภาพครับผม